วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน หรือตลาดสายหยุด เพื่อตรวจประเมินตลาดให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย และมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน พาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน และพัฒนาการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมตรวจติดตามในครั้งนี้ด้วย นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้กล่าวว่า การลงพื้นที่ครั้งนี้ เป็นการตรวจติดตามตลาดสดให้เป็นไปตามมาตรฐานตลาด ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และเพื่อกำกับดูแลให้เจ้าหน้าที่ผู้ใช้ตลาดทุกแห่งในพื้นที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตลาดของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจขอความร่วมมือเจ้าของตลาดและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินการตามมาตรการกำกับติดตามการปฏิบัติและตรวจประเมินตลาดทุกแห่งในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อร่วมกันเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
วันนี้ทาง จังหวัดร่วมกับทางเทศบาลและส่วนราชการนะครับ ได้มาตรวจเยี่ยม ตลาดสายหยุดนะซึ่งเป็นตลาดของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน จากสภาพการดำเนินการนะครับ ทางตลาดได้มีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยมีการตั้งจุดตรวจ ก่อนเข้านะครับ มีการวัดอุณหภูมิ มีการล้างแอลกอฮอล์ด้วยเจล แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย โดยได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะครับ ก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ปิดประกาศราคาขายสินค้า ซึ่งเป็นไปตามมาตรการของพาณิชย์นะครับ ก็ให้ผู้มาใช้จ่าย ตลาดแห่งนี้นะครับ ได้รับความสะดวกแล้วก็ได้ทราบราคา อย่างถูกต้องนะครับสำหรับในการพัฒนาตลาดทางเทศบาลก็มีโครงการที่จะพัฒนาเรื่องสุข ลักษณะสุขาภิบาลให้มีความ ได้มาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับไปเพื่อสุขภาพที่ดีของชาวแม่ฮ่องสอนครับ